โตโยต้ารีโวนะครับ ตู้แอร์รั่วนะครับ นี่ครับน้ำมัน สาเหตุหลักๆเลยนะครับ ที่ตู้แอร์ใบนี้รั่ว ก็คือล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้มานะครับ เป็นคราบขาวๆนี่คือน้ำยาล้างที่ฉีดเข้าไปแล้วล้างไม่หมดนะครับเอาไปกัดตู้แอร์รั่วนะครับ เห็นไหมครับขาวๆนี่คือน้ำยาล้างนะครับ แล้วก็มันไม่ได้สะอาดอย่างที่คิดนะครับ ดูนะครับ พวกฝุ่นพวกอะไรก็กระจายไปเต็มตู้แอร์นะครับ ตรงนี้เราควรดูแลความสะอาดนะครับกรองแอร์ควรเปลี่ยนทุกสามเดือน แล้วก็ตู้แอร์สักปีหนึ่งตรวจเช็คทีหนึ่งครับ ถ้าไม่สกปรกก็ไม่ต้องล้างครับ เริ่มมีฝุ่นก็ล้างได้ครับ แต่ต้องล้างน้ำเปล่าเท่านั้น หรือถ้าสกปรกมากก็ต้องถอดล้างอย่างเดียวครับ